กระทรวงศึกษาธิการตอนนี้เนี่ยก็ได้เร่งระดมทุกวิทยาลัยอาชีวศึกษา ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ค่ะ บรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าไปก่อนนะคะ โดยความร่วมมือของวิทยาลัยอาชีวศึกษาในจังหวัดสงขลาเนี่ย 5 แห่งด้วยกัน ไปเปิดโรงครัวเป็นการประกอบอาหารนะคะ แห่งละ 500 กล่องนะคะ รวมทั้งหมดเนี่ย 2,500 กล่องต่อวัน แต่อาจจะมากกว่านี้ก็ได้
ครับผม
เมื่อวานนี้นะคะ อัปเดตมาแบบนี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีการส่งอาหารกระจายไปทุกพื้นที่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่อำเภอรัตภูมิอำเภอนาทวีอำเภอพะโต๊ะ ส่วนใครที่ฟังอยู่อำเภอไหนจังหวัดในเขตไหนที่ยังไม่ได้อาหารหรือว่าอาจจะมีความซับซ้อนยุ่งยากในการเดินทาง แจ้งมาได้นะคะ แจ้งไปที่ส่วนกลางได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยู่ในพื้นที่ตอนนี้เนี่ยกระทรวงศึกษาธิการนะคะ จัดเป็นโรงครัวนะคะ แล้วก็ยังมีโรงครัวพระราชทานด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับโรงครัวเนี่ยไปตั้งแล้วนะคะ กระทรวงศึกษาธิการก็บอกว่าวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชย์นาวี จังหวัดนครศรีธรรมราชเองก็มีการส่งเรือท้องแบน3ลำเข้ามาช่วยภารกิจเคลื่อนย้ายแล้วก็ลำเลียงสิ่งของในจังหวัดสงขลาด้วยค่ะ
ครับ ครับ